อยากรู้นะคะว่าฝอคนนี้มาจากไหนนะคะ เราจะถามเขาว่ายังไงนะคะ ก็ถามได้หลายแบบมาก ทั้งแบบธรรมดาที่ไม่เป็นทางการนะคะ แล้วก็แบบที่เป็นทางการนะคะ อันแรกเลยนะคะ จะถามว่ามาจากไหน เธอมาจากไหนนะคะ ถามได้ว่า de dónde eres de dónde eres นะคะ dónde แปลว่า ที่ไหนนะคะ ก็คือคุณมาจากไหนนะคะ หรือว่าจะถามให้สุภาพขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ที่เขาอาจจะเป็นคนที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อนนะคะ หรือว่าเป็นผู้ใหญ่กว่าเรานะคะ เราก็ถามได้ว่า de dónde es usted de dónde es usted นะคะ ก็คือ คุณมาจากที่ไหนคะ หรือว่า พี่มาจากที่ไหนคะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเป็นทางการขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ หรือว่า เราอยากจะรู้แบบถามเฉพาะเจาะจงไปเลยนะคะ ว่า คุณมาจากประเทศอะไรนะคะ ก็สามารถถามได้ว่า de qué país es de qué país es นะคะ país นะคะ แปลว่าประเทศนะคะ ก็คุณมาจากประเทศอะไรนะคะ หรือว่าถามแบบเป็นทางการนะคะ ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ก็จะคล้ายๆกันกับอันแรกเลยนะคะ de qué país es usted นะคะ usted ก็คือเป็นคำที่แบบว่าเรียกคุณเรียกท่านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะสุภาพขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง ทีนี้ถ้าเราโดนถามนะคะ ถ้าเราโดนถามเราจะสามารถตอบได้ว่าอะไรบ้างนะคะ ก็ตอบได้2แบบค่ะ อันแรกเลยนะคะ อาจจะบอกว่า ถ้าเราจะบอกว่าเรามาจากประเทศไทยนะคะ เราก็จะพูดว่า yo soy de Tailandia yo soy de Tailandia นะคะ คนสเปนนะคะ เขาจะเรียกประเทศไทยว่า Tailandia นะคะ หรือว่าเราอาจจะพูดได้อีกแบบหนึ่งนะคะว่า yo soy tailandés นะคะ yo soy tailandés ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ ให้คุณพูดว่า yo soy tailandés แต่ว่าถ้าเป็นผู้หญิงแบบนี้นะคะ ให้พูดว่า yo soy tailandesa yo soy tailandesa นะคะ เป็นไงคะ ง่ายไหมนะคะ ก็อันนี้เป็นตัวอย่างประโยคนะคะ ที่หญิงสอบถามมานะคะ จาก professor อาจารย์ของหญิงโดยตรงเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเอาไว้ ในคลิปถัดๆไปนะคะ หญิงจะเชิญอาจารย์ของหญิงเนี่ยมาสอนให้ทุกคนด้วยนะคะ ก็คือเป็น native speaker เลยนะคะ แล้วก็สำเนียงนี่แบบว่าเป๊ะชัดมากนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดไลค์ กดไลค์ <laughs> แล้วก็กด subscribe กดแชร์นะคะ อะไรก็ตามแต่นะคะ แล้วก็ติดตามไว้นะคะ หญิงจะมีคลิปสั้นๆ เข้าใจง่ายๆนะคะ แบบนี้มาแชร์ให้ทุกคนอยู่เรื่อยๆเลยค่ะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ Adios.